เวียนหัวบ้านหมุนแบบไหนที่จะเป็นตัวบอกว่ามันอาจจะเกิดจากภาวะเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ ใครอยากรู้เรื่องนี้ตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมนะคะ ห้า อาการนะของอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ ซึ่งมันเป็นอาการที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในหลายๆคนนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีสาเหตุมาจาก สอง สาเหตุหรือว่า สอง อวัยวะนะคะ อาการเวียนหัวบ้านหมุนนะ สาเหตุที่หนึ่งเกิดจากภาวะในหูของเรานะคะ อาจจะเกิดจากน้ำในหูไม่เท่ากัน มีก้อนแคลเซียมอยู่ในหูอะไรอย่างนี้ก็ทำให้เวียนหัวบ้านหมุนได้เหมือนกันนะคะ และส่วนอีกสาเหตุหนึ่งนะที่สำคัญมากแบบมากเลยก็คือในเรื่องของการมีภาวะเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้เช่นเดียวกัน แยกจากกันยังไงมาดูกันค่ะ ว่ามันมีความแตกต่างยังไงที่สาเหตุเกิดจากอาการในหูหรืออาการในสมองนะคะอาการที่หนึ่งนะคะที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะก็คือมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนพร้อมกับมีอาการแขนขาอ่อนแรงซีกหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นซีกซ้ายก็ได้หรือว่าซีกขวาก็ได้นะคะ ทั้งแขนทั้งขานะคะ ทุกคนใช่อ่อนแรงที่แขนขวาแต่ว่าไปอ่อนแรงที่ขาซ้ายอะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่เข้าประเด็นนะคะ ถ้าหากว่าให้ชัดเจนก็คือเป็นซีกเลยนะ เป็นร่างกายซีกขวาหรือว่าร่างกายซีกซ้าย อันนี้จะค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ก็คือสรุปมีอาการเวียนหัวบ้านหมุน ร่วมกับมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่าแขนขาอ่อนแรงซีกหนึ่งนะคะ อันนี้นะ ถ้ามีอาการเหล่านี้พาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยค่ะ คุณอาจมีปัญหาในเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบเกิดขึ้นแล้วนะคะ มาถึงอาการเวียนหัวบ้านหมุนที่จะต้องสังเกตนะคะ อาการที่สองนะ ก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่เกิดร่วมกับอาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรงนะคะ อันนี้ต้องร่วมกับคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรงนะคะ ก็คือเวลาอาเจียนนี่คืออาเจียนแบบพุ่งเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าอาเจียนพุ่งนะ อันนี้ก็ถ้าหากว่าใครที่แบบว่าเวียนหัวบ้านหมุนและมีอาการอาเจียนอย่างรุนแรง ทานยาแล้วก็ไม่ดีขึ้นนอนพักแล้วก็ยังไม่หายนะคะ อันนี้ก็แนะนำว่าให้พาตัวเองไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะเอ็กซเรย์สมองดูสักนิดนึงจะเกิดความผิดปกติในเรื่องของระบบสมองของเราเกิดขึ้นแล้วนะคะ อันนี้นะอย่านิ่งนอนใจเด็ดขาดเลย และกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนประเภทที่สามนะคะ ที่อยากให้พวกเราสังเกตนะคะ เวียนหัวบ้านหมุนคู่กับอาการพูดจาสับสนนะคะ นึกคำไม่ค่อยออกอะไรอย่างนี้นะ มีแบบว่าการสูญเสียความจำในเรื่องของบุคคลสถานที่แล้วก็เวลานะคะ คือถามแล้วแบบว่าคนใกล้ตัวจำไม่ได้ หรือว่าเวลานี้เวลาเท่าไหร่จำไม่ได้ ขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรอะไรอย่างนี้ อันนี้จำไม่ได้ ถ้าหากว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เวียนหัวบ้านหมุนร่วมกับแบบการจำวันเวลาสถานที่หรือว่าบุคคลไม่ได้ หรือว่าพูดจาแบบค่อนข้างจะสับสน นึกคำไม่ออกหรือว่าต้องใช้เวลาคิดนานๆอะไรอย่างนี้นะคะ แนะนำว่าไปเช็คสักนิดนึง มาถึงอาการที่สี่นะคะ อาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ ที่อาจจะเสี่ยงต่อภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ ก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่ เกิดร่วมกับอาการพูดลิ้นแข็งนะคะ นึกคำออกแต่ว่าเวลาที่ออกเสียงออกมาเนี่ยฟังไม่ชัดหรือว่าฟังแบบไม่ชัดเจนออกเสียงไม่ชัดเจน เนื่องจากการกระดกลิ้นเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ลำบากนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาในเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยมันจะทำให้การ control ลิ้นหรือว่าการควบคุมการพูดต่างๆเนี่ยมันจะทำได้ไม่เต็มที่นะคะ เรียกว่าภาวะลิ้นแข็งนั่นเอง แล้วก็พูดไม่ชัดนะคะ และให้สังเกตอีกนิดนึงก็คืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของปากเบี้ยวนะคะ มุมปากตกข้างใดข้างหนึ่งนะคะ อันนี้ให้สังเกตดีๆ บางคนเป็นแค่เล็กน้อยอาจจะสังเกตไม่ชัดนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าคนไข้บอกว่ารู้สึกกลืนน้ำลายไม่ค่อยสะดวก รู้สึกว่ามีน้ำลายเอ่อริมมุมปากตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อาจจะนะอาจจะเกิดภาวะเส้นเลือดในสมองตีบเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีน้ำลายเอ่ออยู่ที่มุมปากตลอดเวลาแสดงว่าในเรื่องของการปิดปาก การกลืนน้ำลายการอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มทำได้ยากมากขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการผิดปกติเหล่านี้นะคะ ปากเบี้ยวลิ้นแข็งมุมปากตกนะคะ พาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยเช่นเดียวกันนะคะ และอาการเวียนหัวบ้านหมุนชนิดสุดท้ายนะคะ แบบสุดท้ายนะแบบที่ห้านะคะ ที่จะให้พวกเราสังเกตนะคะ เพื่อที่จะแยกจากภาวะการเกิดความผิดปกติในหู หรือเป็นความผิดปกติในสมองที่เกิดจากเส้นเลือดสมองตีบนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าความผิดปกตินั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในเรื่องของเกี่ยวกับในหูนะคะ อย่างเช่นมีก้อนแคลเซียมหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้นะ ในกลุ่มนี้เนี่ยมันจะเป็นแล้วมันจะหายแปรเปลี่ยนตามอิริยาบถของเราหรือว่าแปรเปลี่ยนตามท่าทางของเรานะคะ อย่างเช่นมีก้อนแคลเซียมอยู่ในหูชั้นกลางอะไรอย่างนี้ ซึ่งทำให้บ้านหมุนได้ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนท่าให้เจ้าก้อนแคลเซียมเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ อันนี้เนี่ยอาการเวียนหัวบ้านหมุนก็จะหายไปนะคะ ก็คือไม่ได้เป็นตลอดเวลา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนแบบเป็นตลอดเวลาเลย นอนท่าไหนนั่งท่าไหนหรือว่าขยับตัวอยู่ในอิริยาบถไหนก็ยังไม่ดีขึ้นยังไม่หายอาการเป็นแล้วก็ค่อนข้างจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยให้ตระหนักสักนิดนึงว่าอาจจะเกิดภาวะเส้นเลือดในสมองตีบเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนแบบเป็นตลอดเวลาเลยทานยาก็ไม่ดีขึ้น เปลี่ยนท่านอนหรือว่าท่านั่งอะไรแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ พาตัวเองไปโรงพยาบาลสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะเช็คให้ละเอียดนะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้แก้ไขกันแต่เนิ่นๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยมันจะมี golden period หรือว่าเวลาทองของมัน ถ้าสมมุติว่าเราสามารถพาตัวเองไปให้ถึงโรงพยาบาลได้ภายใน สาม ชั่วโมง อันนี้ก็ยังอยู่ในระยะเวลาที่ปลอดภัยที่สามารถที่จะให้การรักษาได้อย่างเต็มที่ผลข้างเคียงน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเหล่านี้รีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะ เดี๋ยวพี่การสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับอาการเวียนหัวบ้านหมุนที่มันอาจจะเป็นตัวบอกว่าคุณอาจจะมีเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ หนึ่ง เวียนหัวบ้านหมุนร่วมกับแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกนะคะ สอง เวียนหัวบ้านหมุนร่วมกับมีปัญหาเรื่องอาเจียนพุ่งอาเจียนแบบรุนแรงมากๆเลยทานยาแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ สาม เวียนหัวบ้านหมุนร่วมกับมีอาการพูดจาสับสนคิดคำไม่ออกหรือว่าระบุคนเวลาและก็สถานที่ไม่ได้จำใครไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้นะคะ และอันที่สี่ก็คือมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็พูดจาแบบลิ้นคับปากลิ้นแข็งมุมปากตกหรือว่ามุมปากเบี้ยวนะคะและสุดท้ายอันที่ห้าเวียนหัวบ้านหมุนเป็นตลอดเวลาเลยนะคะทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นนะคะเปลี่ยนท่าแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นทานยาแล้วก็ไม่ดีขึ้นนะคะอันนี้นะห้าอาการเวียนหัวบ้านหมุนนี้ถ้าหากว่าใครมีก็ให้รีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะเผื่อมีอะไรจะได้แก้ไขกันได้อย่างทันท่วงทีนะคะก็ถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมถามได้ในคอมเมนต์เลยเดี๋ยวพี่การจะมาตอบให้ในทุกๆคอมเมนต์นะคะและถ้าหากว่าใครที่อยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพทั่วๆไปนะคะอยากให้คุยให้ฟังในเรื่องอะไรหรือว่าหาข้อมูลในเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวจะไปหามาเล่าให้ฟังนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะแล้วเจอกันใหม่กับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยในโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ